มารอบสองยายก็ได้คือเก่า แต่ว่ายายบ่ทันได้หามาทางนี้ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เทิงยาว อู้ ยายหมานคักเนาะ เนี่ย เก่งเก่งเก่งเก็บเห็ด มื้อนี้ยายสิเข้ามาเก็บเห็ดอีกรอบสอง ตอนเที่ยงเข้ามาเอายายมาพร้อม ยายก็อยากมานำ มาเบิ่งเห็ดปวกว่าซั่นพี่น้อง ป่ายูคาหม่องเก่าหม่องเดิมนี่ล่ะ บ่มีผู้ใดคาดคิดว่ามันสิออกอยู่ป่ายูคา ก็เลยมาเบิ่ง โอ้ย หล่นมีอีหลี เอาเก็บมันยาย ยายเป็นผู้เก็บ
เอาเสื้อมัน
บ่อันนั้นวะ บ่กีมวะเพิ่น โอ้ย มันบ่ได้กีมยาก เพราะว่า
บ่ได้กีมยาก
เพราะว่ามันอัน
ดินอันนี้มันบ่คืออันอื่น
ดินหลุม ผัดได้อยู่ ผัดได้อัน ผัดได้ฮากขึ้นมานำอยู่ เอา กีมเอา กีมเอาพี่น้อง มารอบสองยาย เมื่อกินข้าวแล้วก็มาอีก คึดฮอดเห็ด เมื่อย <laughs> เมื่อยปานใดก็มา ฝากหลานไว้นำเพิ่น โอ้ย ยายก็คักขนาด <laughs> พุ้นน่ะ ดึงเอากะบ่ ฮากก็ยังได้ขึ้นมานำอยู่ดอก หลายอยู่ฮากก็ได้ อยากบานแล้วพี่น้อง มันออกหลายมื้อแล้วเนาะ สองสามมื้อแล้ว ยายเขาบ่ได้เข้ามาหาจักเทื่อ ทางก็คิดว่ามันสิมีพุ้นน่ะ บ่ค่อยได้กินยากดอกพี่น้อง ขายาว มื้อเช้าได้เมือกะเคิ่งกะต่าก็เมือให้ยาย ยายอยู่คนละบ้านกับยาย เมือให้ยายป่นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเพิ่นก็อยาก เพิ่นก็ไปเก็บบ่เป็น ก็จะไปเก็บไส หม่องบ่มีก็บ่มีเด้อพี่น้อง หม่องมีก็ค่อยมี บ้านยายก็ออกยามเลาะนานี่แหละ มีป่ายูคาเพื่อนบ้าน เขาเจ้าก็บ่มาเบิ่งจักเทื่อดอก ฮกฮก ค่อยกินเอา โอ้ย หม่องนี้ยายก็ว่าสิหนีแล้วล่ะ เลี้ยวไปก็เห็นพอดี ใบตองก็หนาหนา ใบยูคา มันก็หลายพี่น้อง โอ้ย ซ้อนหลายเด้อพี่น้องเลย มารอบสองยายก็ได้คือเก่า แต่ว่ายายบ่ทันได้หามาทางนี้ ยายหิวข้าวก่อน นี่ เห็ดนะ ซ้อนเด้ หม่องละสี่ห้าดอกพี่น้อง หมู่นี่ได้สี่ดอกพี่น้อง ขี้ดินก็งามงาม หมู่นี้มี 10 กว่าดอกอยู่พี่น้อง 10 กว่าดอก บ่พ้อจักเทื่อเป็นพืช พ้อแต่สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอก เห็ดตั้งหลาย พอได้มากินอยู่ดอก อู้ ยายหมานคักเนาะ มึงเนี่ย เก่งเก่งเก่งเก็บเห็ด
บ่ค่ะ มันบ่ฝนตก
ได้มานำ สิมาหาเบิ่งอีกตื่มกัน กะเทื่อมันมี คันบ่มียายก็สิเข้าบ้านแล้วมัน ส่องมันก่อน มาลุ้นส่องซอยกัน นี่กอไผ่ ยายมาฮอดกอไผ่แล้ว ดอกเห็ดดอกใหญ่ๆ เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เทิงยาว เทิงใหญ่เทิงยาว เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดปวกดอกเดียวว่าซั่น หม่องนี้เคยมี เคยออก ดอกนี้ก็ ได้ซุมดอกใหญ่ๆนี่แหละเติมกัน นี่ยายก็สิเข้าบ้านกัน เพิ่งฝนสิตก ฝนบ่เลิศตืดเถามาแล้ว ว่ามันเพิ่งฝนตกห้ำ เอาแล่นเขากลางเถียงนา แล่นมาเบิ่งป่าเห็ด ป่านี่ก็บ่ได้ซ้ำ ยายขอจบคลิปเท่านี้เด้อ